เตี้ยพ่อใหญ่เตี้ยสิหามวยใหม่ๆให้นี่ สิอยากส่งเอาขาดขาดบ่แล้วแต่เด้อ ขึ้นมาผมมีราคาให้เอามา สิได้เบิ่งให้นี่มันสูสีนี่
ไปเบิ่งครับ มวยผู้หญิงใหม่ๆ ใหม่ๆเบิด
เป็นสั้นบ่เฮ้า ลักษณะนี้เป็นสั้นบ่
จักเทื่อเฮาจักเทื่อ หาเทื่อจักเทื่อ
จะเอาบ่
ฮะ สอง
ไม่เอาก็เอาเถอะล่ะ
จักเทื่อครับจักเทื่อ จักเทื่อ
เอาเขาอยู่บ่มีเดิมพันบ่บ่มีเดิมพันบ่ต้องส่งเด้อ
ขึ้นดนอีกขึ้นดน
เขามีเดิมพันเด้อ ทีมงานเขามีเดิมพัน
ใหม่ใหม่
เอาต้องมีเดิมพันข้างต่ำ2,000นะครับ ถ้าไม่ถึง2,000เขากินมัดจำนะครับ
จักเทื่อครับ เทื่อเดียวเนี่ยจักเทื่อ เทื่อเดียวด้วยกัน
พอเตี้ยขั้นต่ำ 2,000
เดียว จักเทื่อครับ สองเทื่อเนาะ
มัดจำข้างละ 200
โอ้มีแต่ใหม่ๆตัวเดียว แกะกล่องเลยครับ
ไป
นี่ครับ
ขั้นต่ำ2,000เด้อเดี๋ยวพันเด้อถ้าเขามีเขากินมัดจำมาซื้อมาในหลอกเอาตะค่าโตไม่แนวเลย ขั้นต่ำ 2,000
จักเทื่อครับจักเทื่อ ฮะ สามสี่เทื่อจักเทื่อครับ จะคือกันว่าสามสี่เทื่อนี่เลยจักเทื่อ
พร้อมใจส่งเด้อพี่น้องเด้อ
เจ็ด เทื่อ
ต้องมีเดิมพันเด้อต้องเบิ่งดีๆเด้อ
ไม่ เอ้าทั้งผีก็มีตัวนี่ มั่วทั้งผีก็เบิ่ง
เจ้ายังสิเปรียบนะ
รถใหญ่รถใหญ่
เรื่องเลย
เบิ่งรถใหญ่ครับเบิ่งรถใหญ่ ร้อยใหญ่ร้อยใหญ่ร้อยใหญ่ โทษครับโทษครับ จักเทื่อครับ ไอ้เทื่อเอา ยกนิ้วก็ได้ไอ้เทื่อ สี่ห้าเทื่อเอาจักเทื่อ โบยังบ่ได้เคยโศกเนาะเทื่อ ศูนย์เทื่อ จักเทื่อครับจักเทื่อ จักเทื่อนี่บุญบังไฟ บุญบังไฟจักเทื่อ
ไม่เคยค่ะ
บ่เคยเลยเนาะ ใหม่ใหม่ใหม่เด้อ
ไม่ขี่ไก่ปู น้องกับพ่ออยู่ใหม่หนูเตะไม่เป็นเลย โอ้ยหนูว่าไป
มื้อนี้เอามวยหยังมาครับ น้อยๆบ่ไม่ใหม่อีกบ่ไม่พ่อกัน6 เดือนก่อนก็ยังบอกว่าใหม่ๆคือเก่ายังใหม่คือเก่าบ่ครับ โอ้ย
นั่นหลายเทื่อก็บ่เก่ง
จักเทื่อครับจักเทื่อเอามวยหยังมานี่ นั่นบ่ปากแสดงว่าเริ่มเก่งแล้วบ่ปาก
เก่งแล้วบ่จ๊ะ
แม่น
มวยแม่เอาว่าจังไดมวยแม่บัดนี้เชิญมวยชายเด้อบัดนี้
ขอรูปหน่อยครับครับ ครับครับรูปเอารูป
เอาไปเอิ้นมวยชายเด้อบัดนี้เด้อ
เลย รูป
มวยแม่เรียกแถวเลย
ขอรูปเลยรูปไปขอรูป
เอาไปเสียเวลา
อ้าวรูป
17 ถึง 35ครับไปยืนเลยครับมวยชายครับ
โอ้ ว่ากันห่มเลาะอีหลีซะแนวนะบาด
17 ถึง 35
ครับ
มายืน17 ถึง 35
เอา
ฮะ17 ถึง 35
เอานักมวยยืนน้ำกันครับนักมวยสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้กันนะบ่นี่เบิ้งบ่ยากเนาะคันสิได้นี่เบิ้งบ่ยากเนาะ อัน ไผกับไผครับเนี่ย
จอมราชันครับ
นี่เลยครับ โกห้างเล็ก ครับครับ
17 ถึง 35 ครับ
บ้านหยังครับเนี่ย
มวยชายครับมวยชายครับ
ตอนจิกพี่บูลกับไอ้
ยืนเลยครับยืนเลย
คำว่าอาจารย์สมบ่ครับ
มวยชาย17 ถึง 35
เอา นี่คันสิได้กันบ่ยากตัว ยากมากปั๊บจับมือโลด
17 ถึง 35ครับยืนน้อยๆน้อยๆมาโลด
เจ๊เถื่อครับเจ๊เถื่อนี่
มองเห็นเลย
เจ๊เถื่อ
โอ้ยน่าจะเดาขึ้นมากอยู่ป่ะไม่เห็นเลย
สองนี่เจ๊เถื่อ หนึ่งเถื่อหนึ่งโอ้ใหม่ๆตัวนี่ไปเขาพร้อมแน่เขาพร้อมแน่เขาพร้อมเบิ้ง
เดี๋ยว ประสานอีกประสานอีก
เจ๊เถื่อครับนี่เจ๊เถื่อ
26 26 เมษา
บ่เคยเลยเนาะ บ่เคยอันนี้ สองนี่เถื่อหนึ่ง
17ถึง 35ครับ
ครับ
มาเลยครับมาเลย
มีใหม่ๆบ่มีใหม่ๆมีใหม่ๆใส่กับเพิ่นบ่ใหม่ๆ
เอาน้ำมวยไปใส่เบิดก็มาบักหลายนี่ ไม่ยืนแค่นี้ มาแม่17 ถึง 35ถ้าพอส่งกับสิพ่อได้จบเลยคนบ่เอาหลายเลยเพราะว่าครบกับหลายล่ะ
ไม่แท้บ่นี่ไม่แท้บ่นี่
เรียกมวย
แต่เสียง
17 ถึง 35ครับ
ได้ยินเสียงยายหกว่าหยังว่าหัน ยายหกยายหกครับ ไอ้ครูสำคัญมีไผแน่ครูสำคัญ
ผู้สำคัญครับคู่เอกครับเพชรนิคม สันติอุบล เจอกับคิงโพดำฟ้าร้องมวยไทย หรือเพชรอารมณ์สักดุเรื่องเก่าครับ แล้วคู่ร่องกับพุ่มพยัคฆ์สิทธิ์จาติ
ไอ้อีกโอ้ยยายหก หลงโอ้ย
จำไว้ลงแล้วลงแล้ว พุ่มพยัคฆ์เจอเพชรเอกเบียร์เกียรติเพชรเพชรเอกสอกิจประเสริฐ นารูโตะตีวีพี
โอ้ยคู่นี่
ครับ
ฮัลโหลโตบีพี่ยังสีเลย
แล้วก็อีกหลายคู่ครับผมประสานมา
ยายหกคือประสานมาสุดยอดแท้
ครับ
ไอ้
แล้วก็เพชรนพเก้าเจอครับ
พ่อบักยอด
สถานเมืองเล็ก
พ่อบักยอดผู้เนี่ยเจอไผ
เพชรยอดดอยเจอมุ่นโชคเพชรสิงห์อุบลครับ มัดจับกันละขังละ500
แมนบ่แมน
เรียบร้อยแล้วครับมัดจำกันแล้ว
หน่อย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 
เบิ้งครับเบิ้ง
จักเทือจักเทือจักเทือ
ร้อยหน่อย
เดียวบ่เคยบ่เคยเนาะเอามันหลงสนมันหลงสนจักเทือครับ สองจักเทือครับ ตอบแบบมั่นใจครับจักเทือ สามบ่อีหยังนี่ปฏิญาณตนบ่ คือหยัง จักเทือครับจักเทือ ฮะ สาม จักเทือครับ สามจักเทือ สามนี่สะพอมาสกมันกระเหลืองกับสามเทือเลยเด้ แมน จักเทือครับเด้ มันนี่บ่ปาก เอาบ้านยังครับนี่ ฮะ
เดี๋ยวมาเปลี่ยนกูได้
อ๋อสมวยมันขามบ่ ใส่ ห่วยนี่อยู่นี่บ่
แม่นั่นได้กับคน อะไรเรา แต่ยังซุ่มบันไดอยู่แต่ตัวหาเท่ากันบ่มี
เบิ่งเนี่ยครับ
เขาแบก2 โล ถามเบิ่ง
หาเท่ากันบ่มี
ไม่อยู่แบก2 โล
จักเทือครับจักเทือ จักเทือ ยกนิ้วจ้ายกนิ้วสุกจักเทือ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ลอยหน่อยลอยหน่อยครับ